Test test อ่ะโอเค มาเริ่มเรื่องของเรากันดีกว่านะครับ วันนี้นะก็ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์เนาะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของวิวัฒนาการของเทคโนโลยี เทคโนโลยีอ่ะมันมีวิวัฒนาการเนาะเราก็มาดูกันว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันมีวิวัฒนาการกันอย่างไรนะครับ ซึ่ง ประวัติศาสตร์ของเทคโนโลยีเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 9 ยุคด้วยกันนะครับ เรามาดูกันนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะว่าอีทั้ง 9 ยุคเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับ เริ่มด้วย ยุคที่ 1ยุคพาลิโอลิธิกนะครับ หรือถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆ ก็คือยุคหินเก่า นะยุคนี้เป็นยุคดั้งเดิมเริ่มแรกเลยที่ เกิดเทคโนโลยีขึ้นมานะครับ ซึ่งมีรายละเอียดเด่นๆดังต่อไปนี้นะครับ ในเรื่องของระยะเวลานะครับ ก็คือตั้งแต่ 500,000 ถึง 10,000 ปีก่อนคริสตกาล นะครับ 500,000 ถึง 10,000 ปีก่อนคริสตกาล นะครับ คำว่าก่อนคริสตกาลหมายถึง ยังไม่มีปีคศนั่นเองนะครับ ปีคศเราเริ่มนับเมื่อไหร่นะครับ ปีคศเราเริ่มนับเมื่อ พระเยซูเกิดนะครับ ดังนั้นอียุคนี้เกิดขึ้นก่อนพระเยซูจะเกิดตั้งประมาณ 500,000 ถึง 10,000 ปีนะครับ ลักษณะของยุคนี้นะครับก็คือ มีการปรับปรุงเรื่องอาหารและเพิ่มความปลอดภัย เพื่อทำให้มีการเพิ่มจำนวนประชากร พูดง่ายๆว่าในเรื่องของอาหารการกินนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยในเรื่องของการเพิ่มจำนวนประชากรนั่นเองหลักๆนะครับ เทคโนโลยีในยุคนี้ก็ได้แก่พวกขวานหิน เข็มที่ทำจากกระดูกเตาไฟต่างๆนะครับ เห็นป่ะดังตามรูปประกอบเลยนะยุคนี้ก็คือเป็นยุคของ ยังมีพวก อุปกรณ์ต่างๆที่ทำจากหินทั้งหลายนะครับ อันนี้คือและอันสุดท้ายก็คือเป็นในเรื่องของลักษณะของมนุษย์นะครับ ก็คือมนุษย์ยุคนี้เนี่ยจะเล่ร่อนเคลื่อนย้ายตามแหล่งอาหาร มีที่อยู่อาศัยชั่วคราว หมายความว่าไงหมายความว่ากูเล่ร่อนไปเรื่อย ไม่มีบ้านที่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ ตรงนี้ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยอุดมสมบูรณ์ดีสัตว์มีเยอะกูก็อยู่ไป พอวันใดวันหนึ่งล่าไปเฮ้ยสัตว์หมดอ้าวเก็บข้าวเก็บของย้ายไปเงี้ยนะ ประเทศเราก็มีนะ ประเทศเราก็เช่นพวกชนเผ่าต่างๆนะครับ เช่นพวกชนเผ่าผีตองเหลือง เคยได้ยินกันไหมผีตองเหลืองนี่ก็คือเป็นชนเผ่าหนึ่งนะครับเขาจะทำที่อยู่อาศัยด้วยใบตอง พอทำเสร็จปุ๊บพอใบตองเริ่มเหลืองปุ๊บเขาก็ย้ายที่ แล้วก็มีใบตองอันใหม่มาทำพอเหลืองปุ๊บเขาก็ย้ายเนี่ยเขาเลยเรียกชนเผ่านี้ว่าชนเผ่าผีตองเหลืองนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ต่อไปเรามาดูกันยุคที่2ยุคเมโสลิธิก หรือยุคหินกลาง นะครับอันนี้ยุคหินกลางเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับยุคหินกลางนะครับก็คือตั้งแต่ 10,000 ปีถึง 4,000 ปีก่อนคริสตกาล อันนี้เริ่มขยับเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ลักษณะนะครับก็คือมีการเลี้ยงสัตว์ และเกษตรกรรมมารุ่นนี้เริ่มมีการเลี้ยงสัตว์กันแล้วเริ่มมีเกษตรกรรมเพาะปลูกนะเริ่มแบบไม่ล่าอย่างเดียวอ่ะกูเริ่มจับมาเลี้ยงนะนำไปสู่การตั้งรกรากหรือชุมชนนะครับเริ่มแบบ ถามว่ามียังมีการย้ายอยู่ไหมก็ยังมีแต่มีน้อยลงนะครับเริ่มมีการสร้างชุมชนเล็กๆขึ้นมาเริ่มตั้งถิ่นฐานกันแล้วนะครับ เทคโนโลยีในยุคนี้ได้แก่งานเครื่องหนัง อุปกรณ์ตกปลา แวดวงหิน นะพวกนี้นะครับ ดูเทคโนโลยีแต่ละยุคให้ดีนะ เพราะแต่ละยุคจะมีลักษณะเทคโนโลยีเฉพาะตัวนะครับ ลักษณะคนในยุคนี้นะครับก็คือ มนุษย์ยุคนี้เริ่มรู้จักการล่าสัตว์และมีการสร้างที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง เริ่มมีการล่าสัตว์เป็นอาหารเริ่มมีการเพาะเลี้ยง เริ่มมีการปลูก เขาเรียกอะไรปลูกพืชทำเกษตรกรรมเห็นป่ะเริ่มมีการไม่เร่ร่อนละนะเริ่มมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ นะต่อไปเรามาดูยุคที่3กันนะครับยุคที่3คือยุคนีโอลิธิกหรือยุคหินใหม่ อันนี้เราจะเขาเรียกอะไรเป็นยุคที่ใกล้ตัวเรามาก ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ยุคนี้ก็คือตั้งระยะเวลาก็คือ 4,000 ถึง 2,300 ปีก่อนคริสตกาล นะครับลักษณะก็คือมีการจัดหาอาหารตลอดทั้งปีมีการแบ่งแรงงานและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านซึ่งสิ่งเหล่านี้ไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะอันนี้เริ่มเจ๋งแล้วยุคนี้เริ่มแบบคนเริ่มมีความคิดต่างๆมากขึ้นใช่ป่ะเริ่มมีการกักตุนอาหารใช่ป่ะ ถ้าเมื่อก่อนก็ตามมีตามเกิดพอยุคนี้เริ่มมีเฮ้ยเดี๋ยวกูต้องเตรียมอาหารไว้กินในอนาคตนะเผื่อหน้าหนาวน้ำท่วมอะไรก็ว่าไปเงี้ยจะได้มีอาหารกินตลอดปีโอเคป่ะ เทคโนโลยีของยุคนี้นะครับก็ได้แก่เครื่องถักทอผ้าเคียวเครื่องปั้นดินเผา เห็นป่ะยุคนี้เริ่มเจริญขึ้นมาละนะเริ่มมีเกี่ยวกับพวกผ้าเสื้อผ้าเข้ามานะครับเริ่มมีเคียวนะเครื่องปั้นดินเผาต่างๆก็เริ่มมีนะครับ ลักษณะของสังคมยุคนี้นะครับก็คือมนุษย์ยุคนี้เนี่ยเริ่มมีการตั้งถิ่นฐานแบบถาวร ที่อยู่ สร้างที่อยู่อาศัยด้วยหินไม้และมีความคงทนคือยุคนี้จะหมดละไอ้ที่พวกเล่ร่อนไปเรื่อยๆอ่ะไม่ละกูจะอยู่ปักหลักถาวรละจะมีการสร้างบ้านเรือนที่แบบมั่นคงนะครับ ด้วยหินด้วยปูนต่างๆด้วยไม้ใช่ไหม มีการเริ่มมีการสร้างชุมชนที่มีขนาดใหญ่ นะครับมีเมืองเกิดขึ้น มีประเทศเกิดขึ้นนะครับในยุคนี้ นะโน้ตนะครับดูโน้ตสักหน่อยนะครับ ในยุคนี้เด่นๆก็คือชาวอียิปต์สร้างพีระมิดขึ้นมา พีระมิดที่ชาวอียิปต์สร้างเนี่ยอยู่ในยุคหินใหม่นะครับ หรือยุคนีโอลิธิกนี่เองนะครับ หรือพวกชาวเมโสโปเตเมียใช้แผ่นดินเหนียวในการบันทึกเป็นเอกสารเกี่ยวกับระบบชลประทาน เห็นว่าเริ่มมีการจดบันทึกละ ใช่ไหม หรือชาวบาบิโลเนียนใช้แนวคิดทางคณิตศาสตร์ เช่นใช้พีชคณิตในการคำนวณเพื่อขุดเจาะอุโมงค์เห็นว่าคนสมัยนี้เริ่มเก่งเริ่มฉลาดนะแกนะเริ่มมีความคิดต่างๆมากขึ้นนะเห็นไหมใครจะไปรู้แม่งคนสมัยก่อนไปขนก้อนหินจากไหนมาสร้างพีระมิดใช่ป่ะพีระมิดแม่งไม่ใช่อันเล็กๆแกดูคนในรูปแม่งตัวเท่ามดใช่ป่ะแล้วพีระมิดแม่งยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนแสดงว่าคนสมัยนั้นฉลาดมากนะครับฉลาดจริงๆนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงด้วยนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงในยุคที่4กัน นะครับยุคที่4คือยุคเมโซลิธิกนะครับเป็นยุคหินกลาง เป็นยุคหินกลางนะครับลักษณะของยุคนี้นะครับก็คือตั้งแต่ 10,000 ถึง 4,000 ปีก่อนคริสตกาล นะครับ อันนี้ข้อมูลผิดนะครับเดี๋ยวครูขอไปแก้สไลด์ก่อนนะครับ อันนี้ข้อมูลผิดนะครับ เดี๋ยวครูทำสไลด์ผิดเดี๋ยวครูขอข้ามไปนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะมาแก้สไลด์ที่หลังนะครับแล้วก็อัพคลิปขึ้นให้ใหม่นะครับอันนี้ครูขอผ่านก่อนละกัน นะ อันที่5ยุคเหล็ก ชื่อก็บอกแล้วยุคเหล็กนะครับ ยุคนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของสถาปัตยกรรม ไม่เป็นไร อันนั้นนี่หว่าโอเคก็ได้